เจ้าหญิงเทือกเขากับเจ้าชายภูเขาไฟ กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนอันกว้างใหญ่ของทวีปวาเรียที่สองอาณาจักรนั้นตั้งอยู่ติดกัน แต่แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน อาณาจักรเทือกเขาเอมาริน ดินแดนอันเงียบสงบที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และเหล่าสัตว์ภูเขา ผู้คนใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่าย ทว่าแต่แข็งแกร่ง และอาณาจักรภูเขาไฟโคโวนอส ดินแดนแห่งพื้นดินแดงร้อน ราวาไหลเป็นเส้นสายเหมือนหลอดเลือดของโลก ประชาชนร้อนแรงกล้าหาญและซื่อสัตย์ สองอาณาจักรนี้ไม่เคยรบราฆ่าฟันกัน แต่ก็ไม่เคยเข้าใจกันเช่นกัน ผู้คนเล่าเรื่องราวเดียวกันต่างไป ชาวเทือกเขากลัวไฟ ภูเขาไฟเกลียดความหนาว และทุกครั้งที่ภูเขาไฟปะทุเล็กๆ ชาวเทือกเขาก็จะพูดว่า นั่น นั่นภูเขาไฟไม่เคยคิดถึงใครเลย แต่ชาวภูเขาไฟก็ตอบกลับว่า นั่น นั่นเทือกเขาก็เยือกเย็นไม่ต่างกัน กลางเรื่องราวความไม่เข้าใจ มีสองคนที่ต่างกันจากผู้อื่น เจ้าหญิงเทือกเขา ราริเอรา ผมสีเงินเหมือนหิมะ แววตาสีฟ้า เธอเป็นคนอ่อนโยน รักเสียงลม และฟังเสียงต้นไม้เป็น แต่เธอก็มีความลับ เวลารู้สึกหวาดกลัว ร่างกายของเธอนั้นจะปล่อยไอเย็นออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ เจ้าชายภูเขาไฟ คาเอวา ดวงตาสีแดงเหมือนราวาร้อน หัวใจของเขานั้นร้อนแรง แต่ก็เก็บความเศร้าไว้ลึกๆ เพราะทุกครั้งที่เขาโกรธ ความร้อนก็จะระเบิดออกมาจากร่างเหมือนเปลวไฟ วันหนึ่ง สะพานหินที่เชื่อมสองอาณาจักรนั้นเกิดพังทลาย ผู้คนต่างหวาดกลัว แต่พระราชาทั้งสองก็ไม่กล้าเจรจา ราริเอราเสนอขึ้นก่อน ถ้าไม่มีสะพาน ความไม่เข้าใจคงไม่มีวันหายไป คาเอวาก็คิดเช่นนั้น เราอาจจะต้องสร้างสะพานนี้ขึ้นใหม่ด้วยมือของพวกเราเอง ทั้งสองจึงเดินทางไปยังหุบเหวรูมินัส ซึ่งเป็นจุดเชื่อมพลังของสอง ซึ่งเป็นจุดเชื่อมพลังของสองธาตุ น้ำแข็งและไฟ ระหว่างทางลมเริ่มหนาว ระหว่างทาง ลมหนาวเริ่มพัดแรง เจ้าชายคาเอวาถามอย่างห่วงใย คาเอวา เจ้าหนาวหรือไม่ ข้าทำให้อบอุ่นให้ได้นะ เจ้าหญิง ลาริเอรา เออ เออ ไม่เป็นไร แต่กลัวว่าไฟของท่านจะทำลายต้นไม้เหล่านี้ เขายิ้มมุมปาก ข้าควบคุมได้มากกว่าที่เจ้าคิดนะ เมื่อพูดจบ เปลวไฟบนฝ่ามือของเขาก็อ่อนลง จนกลายเป็นแสงส้มอ่อน เมื่อพูดจบ เปลวไฟของ เมื่อพูดจบ เปลวไฟบนฝ่ามือของเขาก็อ่อนลง จนกลายเป็นแสงส้มอบอุ่น เหมือนพระอาทิตย์อ่อนๆ ลาริเอล่ามองแล้วกระซิบ สวยจัง เหมือนเจ้ามีแสงอุ่นในหัวใจเลย คาเอว่าหน้าแดง เออเจ้าก็เช่นกัน เหมือนหิมะที่ไม่เคยทำให้ใครเจ็บ ปีศาจหมอกแห่งความกลัว ทันใดนั้น หมอกดำขยายใหญ่ขึ้น ลอยออกมาจากหุบเหว และปีศาจที่เกิดจากความกลัวของสองอาณาจักรก็คำรามออกมา ความร้อน ความหนาว ไม่มีวันอยู่ด้วยกันได้ มันโจมตีทั้งสองด้วยความหนาวสลับร้อน ลาริเอล่าเริ่มหวาดกลัวจนพื้นแข็งเป็นน้ำแข็ง คาเอลเริ่มโกรธจนพื้นแตกร้าวเป็นลาวา ปีศาจหัวเราะ ดูสิ พวกเจ้านั้นแตกต่างกันเกินไป ลาริเอล่ากล่าว เอ่อ คาเอวา ข้าไม่สามารถสู้มันได้ คาเอวาก็ตอบกลับไป ข้ากลัวว่าความร้อนของข้าจะทำร้ายเจ้า เขาทั้งสองนั้นจับมือกัน เธอจับมือเขา มือเย็นกับมือร้อนประสานกันพอดี ราริเอราเราไม่ต้องเหมือนกัน แค่เชื่อใจกันก็พอ แสงสีฟ้าและแสงสีแดงค่อยๆรวมกัน กลายเป็นแสงม่วงอ่อนที่งดงามราวกับอัญมณี หมอกปีศาจหวีดร้อง ก่อนจะหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่ เจ้าหญิงและเจ้าชายประสานพลังกัน ราริเอราสร้างหินน้ำแข็ง ส่วนคาเอวาสร้างเสาหินไฟที่เย็นเพียงพอ สะพานสายรุ้งสีม่วงจึงเกิดขึ้น น้ำแข็งและสวยงามจนผู้คนทั้งสองอาณาจักรตกตะลึง ราชาทั้งสองถึงกับพูดว่าเราต่างกลัวกันมานานเกินไปแล้ว เมื่อเจ้าหญิงและเจ้าชายทั้งสองอาณาจักรเริ่มเดินข้ามสะพาน เด็กๆก็จับมือกัน ชาวภูเขาไฟยื่นผลไม้ร้อนให้กับชาวเทือกเขา ชาวเทือกเขาก็ยื่นน้ำแข็งให้กับชาวภูเขาไฟ ทั้งสองอาณาจักรจึงกลับมาสงบอย่างแท้จริง และในความสงบนั้น ราริเอราและคาเอวาก็ยืนมองท้องฟ้ายามเย็นด้วยกัน ราริเอวา สะพานนี้เชื่อมผู้คนหรือหัวใจของเรากันนะ คาเอวาตอบ อาจจะทั้งสองอย่างก็ได้ เจ้าหญิงของข้า และทั้งสองก็เป็นผู้พิทักษ์แห่งสะพานสองธาตุที่ทำให้ทั้งโลกอบอุ่นและเย็นสบายอย่างสมดุลตลอดไป แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ ความแตกต่างไม่ใช่ปัญหา ถ้าเราเรียนรู้ที่จะเข้าใจกัน ความร้อนแรงกับความอ่อนโยน สามารถอยู่ด้วยกันและเติมเต็มกันได้ ความกลัวทำให้เกิดความขัดแย้ง แต่ความไว้ใจทำให้เกิดปาฏิหาริย์ สิ่งที่สวยงามที่สุด มักจะเกิดจากสองสิ่งที่ตรงข้ามกัน